วันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2567เวลา10นาฬิกา31นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชาอาณาจักรซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย6ชั่วโมงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตรราชกัญญาในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการกองทัพบ,บกเสด็จไปยังฮอสกาสพาเรตแล้วส่งพระดำเนินไปยังอัธจันทร์โซนอีทอดพระเนตรการสวนสนามท r ร o ปิงเดอะคันเลอร์เดอะเมเจอร์เจเนอเรลส์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชะสมภพสมเด็จพระเจ้าชาวสที่สในการนี้โปรดให้กำลังพลจากกองทัพบ,บกประกอบด้วยศูนย์การทหารมา้าหน่วยมา้าทรงประจำพระองค์กองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์และกรมการสัตว์ทหารบกรวมชมการสวนสนามเพื่อน,นำมาเปรียบที่รูปแบบขบวนกองทหารมา้าการเปลี่ยนฝีเท้าสวนสนามดุริยางบนหลังม้าและเสียงสัญญาณตลอดจนการเคลื่อนย้ายม้าและการส่งกำลังบำรุง การสวนสนาม Trooping the Colour มีขึ้นทั้งหมด3ครั้งทุกวันเสาร์ที่ 1, 2และ3ของเดือนมิถุนายนทุกปีโดยการสวนสนามครั้งที่1และ2จะเป็นลักษณะาการซ้อมเพื่อเตรียมไปสู่การสวนสนามจริงครั้งที่3การสวนสนามในวันนี้เป็นการสวนสนามครั้งที่1เรียกว่า The Major General's Review คือผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ชั้นยศพลตรีจะเป็นประธานในพิธีซึ่งคือพลตรีเจมส์เบลเดอผู้บัญชาการเขตลอนดอน และผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์การสวนสนามครั้งที่สองเรียกว่า The Colonel's Review ผู้ที่เป็นประธานจะเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษของหน่วยทหารรักษาพระองค์ซึ่งจะสลับเปลี่ยนกันในแต่ละปีและการสวนสนามครั้งที่3 The King's Birthday Parade สมเด็จพระเจ้าชเาสาที่3จะเสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธีโอกาสนี้พันเอกชิฟส์บรตนันและร้อยเอกอเล็กซ์วิลเลียร์สมิธสังกัดกองพลทหารรักษาพระองค์ เป็นผู้ถวายรายงานตามลำดับพิธีโดยมีขั้นตอนการปฏิบัติในการสวนสนามเริ่มต้นจากการนำขบวนกองผสมทหารราบเข้ามาอย่างพื้นที่สวนสนามนำโดยวงดุริยางเดินเท้ามีจำนวนทั้งสิ้น6กองร้อยจาก5กองพันทหารราบรักษาพระองค์หรือฟุตกาสรวมถึงขบวนทหารปืนใหญ่บนหลังมา้าฮอสอาร์ติโลีเข้าสู่บริเวณพิธีต่อจากนั้นขบวนประธานในพิธีนำโดยวงดุริยางบนหลังมา้า ตามด้วยกองร้อยทหารม้า Kings l i f e Guards เป็นกองร้อยนำประธานในพธิธีและตามด้วยกองร้อยทหารม้า Blues and Royals เป็นกองร้อยตามเมื่อทุกส่วนเข้าประจำที่ประธานในพิธีจะตรวจแถวทหารกองผสมโดยเริ่มจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับธงชัยเฉลิมพลโดยหมูทงและนำทงเข้าสู่แถวของกองผสมหลังจากนั้นเป็นการสวนสนามของทหารราบจำนวนสองฝีเท้าคือการเดินเปลี่ยนสูงหรือ slow march และการเดินสวนสนามปักควิกไทมเมื่อจบการสวนสนามของทหารราบเป็นการสวนสนามของทหารปืนใหญ่บนหลังมา้าและกองทหารม้าจำนวนสองฝีเท้าคือฝีเท้าเดินและฝีเท้าวิ่งเรียบเมื่อจบการสวนสนามเป็นขั้นตอนการออกจากบริเวณพิธีโดยเรียงจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับทั้งนี้ลานสวนสนามฮอสกาสพาเรเดิมเป็นลานภายในพระราชวังไวท์ฮอล ถูกทำลายด้วยเหตุเพลิงไหม้เมื่อปีคิศกรัช .1698 ต่อมาปี1998ได้บรณะพื้นที่เพื่อสาธารณประโยชน์และเป็นลานจัดสวนสนามเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์หรือที่เรียกว่า Trooping the c o l o r โดยตามธรรมเนียมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกปีไม่ว่าพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชสมภพในเดือนใดก็ตามเนื่องจากเป็นช่วงที่สภาพอากาศเอื้ออำนวย โดยฮอสกาสพาเรตถูกรายล้อมด้วยอาคารสำคัญสำคัญของสหราชอาณาจักรอาทิสำนักงานคณะรัฐมนตรีกำแพงสวนของบ้านเลขที่10หรือทำเนียบนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรสวนสาธารณะเซนต์เจมส์พาร์คโดยอาคารด้านทิศตะวันออกเป็นอาคารประตูโคง้งที่มีหอนาฬิกาอยู่ด้านบนซึ่งเป็นทางเข้าไปสู่พระราชวังไวท์ฮอล์พระราชวังเซนต์เจมส์และพระราชวังบักกิงแฮม จึงมีทหารม้ารักษาพระองค์ประจำการที่ป้อมยามจนถึงปัจจุบันในขณะนี้ประเทศไทยได้เตรียมการจัดพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ซึ่งกองทหารม้าจะจัดขบวนทหารม้ารักษาพระองค์จากกองพันทหารม้าที่29รักษาพระองค์มีกําลังพลจานวน152นายและม้าจํานวน152มา้าแต่งเครื่องแบบเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์และเครื่องม้าเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ ที่มีรูปแบบการปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่รายละเอียดไม่แตกต่างไปจากของที่สหราชอาณาจักรซึ่งกองพลทหารรักษาพระองค์พร้อมแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดกำลังรูปแบบขบวนสวนสนามและเทคนิคการฝึกโดยเฉพาะหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ในพิธีสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ คณะตามเสด็จศึกษาดูงานจะได้นําเรื่องการถวายงานด้านการสรงม้าแด่พระบรมวงศานุวงศ์มาปรับใช้รูปแบบการจัดขบวนสวนสนามของกองทหารม้าการเตรียมการและการฝึกขบวนสวนสนามม้าการพัฒนารูปแบบเครื่องแต่งกายการตรวจความพร้อมของแถวทหารม้ารวมถึงการเคลื่อนย้ายและการดูแลสวัสดิภาพม้าให้เป็นไปตามหลักที่ถูกต้องนอกจากนี้จะได้นำรูปแบบการฝึกกำลังพลให้มีความสามารถในการบังคับม้า มาพัฒนารูปแบบการสอนที่ทันสมัยรวมทั้งการสนับสนุนและงานด้านส่งกำลังบำรุงในเรื่องที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวันวรีนารีรัตนราชกัญญาในการพัฒนากิจการของทหารม้ารักษา,าพ,พระองค์กองทัพบ,บกและประเทศชาติให้มีความทัดเทียมกับนานาประเทศต่ตอไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน